Modify ink สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิป แนะนำการทำงานของทีม service บริการหลังการขายของ Modify ink นะครับ ครับก็เรามีรถบริการหลังการขาย สำหรับลูกค้าที่ ต้องการให้เราเข้าไป service นะฮะ เพราะว่าสินค้าเรามีการรับประกัน 1 ปี On-site Service ในกรุงเทพฟรีนะครับผม หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงใกล้ๆกับสาขาเราแล้วก็ไป service ให้ฟรีนะครับ อันนี้เป็นรถของคุณเบียร์ คุณเบียร์ก็เป็นช่าง สวัสดีครับ ครับคุณเบียร์ คุณเบียร์ก็เป็นทั้งช่างซ่อมหน้างาน แล้วก็เป็นทีมจัดส่งของเรานะครับ ไปเหนือไปใต้ไปด้วยความเร็วสูงนะครับ เราเรียกว่าเบียร์สายเหนือ ครับผม ก็ต่อมาเป็น อีกคันหนึ่งก็เป็น รถตู้ทึบ อันนี้ก็เป็นคุณเอนะครับ เป็นหัวหน้าทีมจัดส่งของเรานะครับ คุณเอก็จะทำหน้าที่ คอย service แล้วก็บริการหลังการขายให้กับลูกค้าทุกท่านเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทีมหนึ่งในทีม service ของเรานะครับ สวัสดีครับ ครับผมก็อันนี้ จำเป็นนะครับ หลังการขายต้องมีทีม service นะครับ มั่นใจได้ว่า Modify ink เราทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์มา จะครบ 10 ปีแล้วครับ ก็ลูกค้าหลายท่านคงได้สัมผัสกับ น้องทั้งสองท่านแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดูทีม บริการหลังการขายด้านออนไลน์นะครับสำนักงานใหญ่ของเรานะครับ ก็เป็นในส่วนของฝ่าย training นะครับ ด่านแรกของเรา ก็เป็นทีม service นะครับ เป็นทีมบริการหลังการขายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทีม training ท่านแรกคือคุณแป๊ะนะครับ คุณแป๊ะสวัสดีครับ ครับผม แล้วก็ท่านที่สองคุณเอ็มครับผมก็ สองท่านนี้ถ้าลูกค้าที่ใช้บริการจะ มี contact ได้คุยได้อะไรอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นฝ่าย training ลงโปรแกรมออนไลน์นะครับเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าลูกค้าติดขัดบางที4 ทุ่ม 5 ทุ่มเราก็ตอบไลน์ให้คำปรึกษาลงโปรแกรมอยู่นะครับ ครับผม นี่ก็บรรยากาศโดยรอบของ โชว์รูมที่สายไหมนะครับ ครับ
มันออกเทาๆ
ครับนี่ก็เป็น ฝ่าย Customer Service นะครับ คอยบริการลูกค้าที่ออฟฟิศที่ สายไหมเพิ่มสินนะครับ ท่านแรกเป็น คุณเฟิร์นนะครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์น สวัสดีครับ แล้วก็ท่านต่อมาเป็นน้องจานะครับ ก็น้องจาจะคอยตอบ LINE แอดครับคอย contact ลูกค้า ส่วนคุณเฟิร์นจะ จัดของแล้วคอยดีลกับลูกค้าหลังการขายนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ในสุดก็เป็นน้องใหม่อีกท่านหนึ่งเป็น คุณเฟิร์นเหมือนกันเป็นเฟิร์น2จะเป็นฝ่าย กราฟิกออกแบบแล้วก็ดูแลเรื่องออนไลน์นะครับ การลงภาพการอัปเดตข้อมูลในออนไลน์นะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูห้องช่างกันดีกว่า อันนี้เป็น ช่างภูนะครับ คุณภูเป็นคนทำโลไฟฟ้าให้เรา แล้วก็ ออกแบบ test ระบบตัวไฟนะครับ
ซ่อนทองไว้แล้ว
คุณภูนี่เป็น generation ใหม่อีกท่านหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับ
โจร
งานไฟฟ้าวงจรเป็นหลักนะครับ
เลยถูกผู้ใหญ่โจรดุ
ก็เป็นเครื่องที่กำลัง โมตัวระบบหลอด UV เพื่อนำส่งลูกค้านะครับ
คอยจะขัดกัน
อันนี้ก็เป็น
พักริมทาง
คุณตั๊กนะครับ คุณตั๊กอยู่ฝ่าย training นะครับ ก็
ร้อนก็ร้อน
เราจะ test สินค้าก่อนนำส่งนะฮะ
แต่ยางกลับไปช่วยพากัน
เมื่อเสร็จแล้วก็ test เป็นรูปออกมานะครับ
เส้นทางในตอน
ทุกเครื่องจะ test ก่อนนำส่งนะครับผม
ก็เหมือนกับที่เราผ่านมาเต็มไปด้วยภูเขา
ครับ
บางแห่งต้องตัดภูเขาทั้งลูก ง่ายมากมีถนน
ครับก็ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของงานช่างนะฮะ อันนี้เป็นคุณเตี้ยนะครับ คุณเตี้ยเป็นหัวหน้าช่างของเรา สวัสดีครับ ก็เป็นหัวหน้าช่างทำงานเกี่ยวกับ งานซ่อมปรินเตอร์ A3 มา น่าจะเข้าปีที่ 5 แล้วครับ ที่ทำเกี่ยวกับ Epson A3 ตั้งแต่ Eco Solvent ตัวแรกๆของบริษัทนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณก้อง นะครับ สวัสดีครับ คุณก้องก็เป็น generation ใหม่ครับ เป็นน้องที่ มีความรับผิดชอบสูงทำงาน ทั้งซ่อมเครื่องพิมพ์แล้วก็ training ได้ลงโปรแกรมให้ลูกค้าได้อีกท่านหนึ่งนะครับ ในห้องช่างเราจะมีเสียงเพลง ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำงานด้วยความ ไม่เครียดนะครับ ครับก็บรรยากาศรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ เรามีช่างอีก 2 ท่านนะฮะน่าจะไปส่งของนะครับ ก็ Modify ink เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องแปลงมาเข้าปีที่ 10 ละ เรามีทีมบริการหลังการขายที่มั่นใจได้ว่า เราบริการ On-Site Service รับประกันสินค้าและมีทีมช่างนะครับ
ล่าสุดโพสต์ออกมา
โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ
ตายไม่รอช้า
ครับในโอกาสต่อไปก็จะแนะนำในมุมอื่นของการบริการหลังการขายของเรานะครับ
จึงเดินลงผา
ให้ลูกค้ามั่นใจว่า
ขึ้นไป
สินค้าที่เราขายไปเรามีทีม service ที่แข็งแรง
ลองนึกอะไรแล้วอยากให้คำบอกเล่า
รับ service ได้
จึงอยากให้ลอง
ในกรุงเทพ on-site service
หาภูเขาดู
ต่างจังหวัดเราก็มีอีก
ว่าจะมี
8 สาขาที่คอย support ลูกค้านะครับ
ไม่เป็นที่สังเกตได้
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ